สวัสดีครับ วันนี้เราได้ทำการติดตั้งเครื่องเสียงระบบคันนี้นะครับ แก้ระบบใหม่ออกแบบตู้ใหม่เซตระบบเสียงใหม่ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทางด้านของระบบฟิวส์กับสายไฟนะครับ เราได้คำนวณระบบสายตามการกินกระแสของ power amp ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ฟิวส์เราก็ได้คำนวณตามการกินกระแสเพื่อให้ระบบทำงานอย่างได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ในการออกแบบกล่องติดตั้งฟิวส์นะครับ โดยใช้ไม้ที่สามารถกันน้ำได้นะครับ แล้วก็เคลือบให้หนาเพื่อให้กันความชื้นได้ดีนะครับ แล้วก็ทางช่องสายนี้เราได้ใช้กาวอัดเพื่อไม่ให้อากาศเข้าข้างในเลยนะครับกรอบอะคริลิกอันนี้เราได้ใส่น็อตเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็อะคริลิกด้านล่างใช้ฟองน้ำรองเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพในการป้องกันอากาศเข้าไปได้ดีที่สุดนะครับ ส่วนสายไฟนี้ออกแบบระบบสายให้แสเข้ากับที่ power amp ต้องการกระแสนะครับ ดูข้างในกันต่อครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ ข้างในรถนะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนสายทั้งระบบเลยนะครับ แล้วก็ออกแบบตู้ใหม่นะครับ ทีนี้เรามาดูเสียงที่ดีนะครับ คือต้องมีแรงกำเนิดเสียงที่ดีก่อนนะครับ เราได้เปลี่ยน front ตัวนี้ใหม่นะครับ เป็นของ เจ วี ซี นะครับ ที่ให้คุณภาพเสียงได้อย่างมีประสิทธิภาพ character ของเสียงมีความละมุน และการตอบสนองความถี่ smooth character และการตอบสนองความถี่ smooth มากนะครับ จากซีดีก็จะผ่านมาเข้า pre นะครับ ไปเข้า power amp ใต้เบาะสองข้างนะครับ ส่วนลำโพงเสียงกลางแหลมนะครับ ด้านข้างประตูเราได้ทำการ modify ใหม่เพื่อให้รายละเอียดเสียงที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ความถี่ต่ำได้ดีขึ้น เสียงแหลมรายละเอียดเสียงได้ smooth มากขึ้น ทั้งสองตัวนี้เราได้ทำการ modify ใหม่เพื่อให้คุณภาพเสียงได้รายละเอียดที่สมบูรณ์นะครับ ส่วนรูปแบบด้านล่างนะครับ เราได้ทำการออกแบบตู้ซับวูฟเฟอร์ใหม่นะครับ นี่ลูกค้าต้องการเรียบๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเบาะวางด้านล่างอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ส่วนหกคูณเก้าด้านล่างเป็นลำโพงเดิมนะครับ เราได้ตัดไม้และหุ้มหนังให้เข้ากับตู้นะครับ จากการที่เรา modify ระบบเสียงใหม่ครับทำให้คุณภาพของเสียงครับตอบสนองความถี่ได้ถึงตั้งแต่ย่านต่ำ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ เคเฮิรตซ์เลยนะครับ ย่านโทนเสียงทางด้าน sub ก็จะตอบสนองตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์จนถึง หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ซึ่งทางด้านการออกแบบตู้ sub มีพื้นที่บังคับนะครับ รถรุ่นนี้จะมีเหล็กที่รองเบาะสูงถึงขนาดนี้ทั้งแถบเลยนะครับ มีช่องอุปกรณ์แม่แรงอยู่ตรงนี้ช่องน้อยเดียวนะครับ ซึ่งเราได้ ทำการ damp แผ่น damp ที่มีคุณภาพสูง โดนความร้อนไม่มีผลต่อสุขภาพด้วยนะครับ แผ่น damp สามารถโดนความร้อนโดยไม่มีสารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วยนะครับ ซึ่งการออกแบบตู้ sub ที่มีพื้นที่จำกัดตู้ความสูงของตู้ก็อยู่แค่ประมาณ สิบ นิ้วนิดหน่อยนะครับ sub ตัวนี้เป็นดอก sub เดิมที่เราทำการ modify ใหม่ให้ตอบสนองความถี่ต่ำได้ดีมากขึ้นนะครับ ซึ่งในการออกแบบตู้ที่มีพื้นที่น้อยก็จะทำงานได้ค่อนข้างยากเพื่อจะให้ลงความถี่ต่ำได้ลึกๆนะครับ แต่เราสามารถออกแบบตู้ซึ่งเป็นตู้ bandpass ที่ให้รูปแบบความถี่ต่ำได้มีคุณภาพได้ดีนะครับทำการออกแบบตู้ sub ที่มีการตอบสนองความถี่ต่ำยังตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์จนถึง หนึ่งร้อย เฮิรตซ์นะครับ เพื่อให้มีคุณภาพเสียงที่ดีแล้วทำการ modify เสียงกลางแหลมที่ให้ตอบสนองความถี่ย่านสูงย่านต่ำได้มีคุณภาพที่ดีครับ เดี๋ยวเรามาทำการวัด เอส พี แอล นะครับ คือความดังสูงสุดนะครับ นี่คือเครื่องวัด เอส พี แอล นะครับ ซึ่งมีมาตรฐานนะครับ เป็นของบาซินนะครับ เชื่อถือได้นะครับ เราได้ทำการติดไมค์วัดเสียงตำแหน่งกระจก เราจะมาวัดความดังกันนะครับ ว่ารถคันนี้มีความดังเสียง สูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ
ส่งใจให้กันสุดขอบฟ้านั้นยังมีแต่เธอ รู้ตัวเองเสมอ แม้นไกลเธอนั้นแค่เพียงกาย ลมเลพัดเย็นถึงสวงตั้งรักตั้งห่วงและดวงจันทร์ฉาย ทุกลมหายใจเข้าออกมากลืนศบอกว่ารักหาดทรายบางยอดพลาวโอนเอ็นไปมาเมื่อสัญญาณว่าให้กลับมาไวไว อย่างเงี้ย
Rock and roll เขาเปล่า
เดี๋ยวมาฟังนอกรถกันนะครับ
อ่า อ่า Hey เจ เอส บี เค เค กูไม่สนใคร รถถูกรถแพงก็ติดไฟแดงเหมือนกันไง ไม่เคยอวดโอ้คุยโวว่าเหนือใคร เตรียมตัวเสมอสไตล์กู is my life จบการศึกษาแค่ป หก เก่งมาเรเกเรเซเพล
ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ รถคันนี้เราได้ทำการ modify ระบบเสียงให้ใหม่เสร็จเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ